ในเมื่อภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home มันจะกลับมาเข้าฉายใหม่ Spider-Man No Way Home ฉบับกลับมาเข้าฉายใหม่เนี่ยที่ต่างประเทศเขาโปรโมทกันในชื่อว่า Spider-Man No Way Home More Fun Stuff นะครับ More Fun Stuff Version ก็คือ Spider-Man No Way Home ฉบับที่มีอะไรหนุกๆเพิ่มกว่าเดิมหลายๆฉาก เราได้ยินเรื่องนี้มาประมาณเกือบจะครึ่งเดือนแล้วครับว่าจะมีการเอากลับมาฉายใหม่แล้วก็จะมีการตัดต่อเพิ่มเอาฉากที่ถูกตัดทิ้งไปกลับเข้ามาใส่มันก็เลยมีคำถามตามมามากมายครับว่าเอ๊ะตกลงไอ้ more fun stuff เนี่ยมันจะมากน้อยขนาดไหนคือความจริงตัวเลขของจำนวนเวลาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วใครดูหนัง Director Cut หรือว่า Extended Version อะไรแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมว่าเรารู้ดีครับว่าจำนวนเวลาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการบ่งชี้ว่าจะเพิ่มเนื้อหาที่น่าสนใจ เข้ามามากเท่าจำนวนเวลาที่เขาว่ามาเข้าใจคำนี้ไหมฮะคือก่อนหน้านี้มีหลายเรื่องครับที่เพิ่มขึ้นมาครึ่งชั่วโมงเลยก็มีแต่ครึ่งชั่วโมงที่ว่าเป็นเหมือนเศษเศษปลายปลายอะครับเออเป็นเหมือนเศษเศษปลายปลายของหลายๆฉากฉากละหลายๆวิอย่างเงี้ยแล้วพอมันมาต่อรวมกันโดยแบบไอ้เศษเศษปลายปลายเหล่านั้นเนี่ยมันมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการความรู้เรื่องในการดูหรือว่าความสนุกอะไรที่มันดูใหม่นะครับทุกอย่างก็เป็นของเก่าที่ยืดและยาวขึ้นเท่านั้นครับแต่ในขณะที่บางเรื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ห้านาทีสิบนาทีแต่มันเพิ่มอันที่แบบอุ้ยอันนี้ไม่เห็นนี่ว่าโอ้เป็นอย่างนี้ด้วยเหรอแบบเนี้ย อันนั้นน่าสนใจ นั่นมันนำมาซึ่งคำถามเพราะว่า Spider-Man No Way Home ที่บอกว่าจะกลับเข้ามาฉายเนี่ยแล้วบอกว่าเป็น more fun stuff เนี่ยเออ more fun stuff version เนี่ย เขามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ความจริงแล้วทาง Marvel Studio ก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่ามาดูกันเถอะเราจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหล่านี้ที่จะเพิ่มเข้ามา เขาบอกแบบนี้ครับว่าเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า More Fun Stuff เนี่ยจะเป็นฟุตเทจใหม่ประมาณสิบสามนาทีนะครับ โดยตามข่าวที่มีพอจะหลุดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีฉากของ น้องชายของทอมฮอลแลนด์ครับถ้าใครจำได้เนี่ยก่อนหน้าที่หนังจะเข้าฉายเนี่ย มีภาพเบื้องหลังออกมาครับว่า เอ่อใน No Way Home เนี่ย มี มีน้องชายของทอมฮอลแลนด์เนี่ยมาปรากฏตัวด้วยแล้วก็มีภาพเบื้องหลังเป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็มีน้องชายแกเนี่ยขี่คออยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วฉากดังกล่าวเนี่ยถูกตัดออกไปจากหนังนะครับถูกตัดออกไปจากหนังเข้าใจว่าแกจะเล่นเป็นเหมือนขโมยวิ่ง ไล่ลักของคนนะฮะแกชื่อว่าคุณ แฮร์รี่ฮอลแลนด์นะฮะแฮร์รี่ฮอลแลนด์ แฮร์รี่ฮอลแลนด์เนี่ยมาปรากฏตัวอยู่ในภาพเบื้องหลังอย่างที่บอกครับก่อนที่หนังจะเข้าฉายแล้วก็เป็นภาพเบื้องหลังที่ เหมือนเขาจงใจโปรโมทออกมาครับแต่อย่างว่านะมาเวลก็อย่างนี้แหละเวลาจะโปรโมทอะไรก็มักจะโปรโมทสิ่งที่ สิ่งที่มันจะไม่ได้อยู่ในหนังนะครับ นี่ช็อตนี้หลายคนน่าจะจำได้นี่แฮร์รี่ฮอลแลนด์แกก็มาแสดงแล้วฉากของแกเนี่ยที่ถูกตัดออกไปในหนังเวอร์ชันที่ฉายโรงไปเนี่ยก็จะได้กลับมาอยู่ในหนังฉบับ More Fun Stuff ฉบับนี้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีทั้งฉากของ Aunt May นะครับ มีฉากของตัวร้ายจาก multiverse ตัวที่โผล่มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะมีฉากเพิ่มเติมของตัวละครเหล่านั้น แล้วก็ มีฉากที่อธิบายเรื่องผลกระทบของเวทมนต์ที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ทำ เขาบอกว่า More Fun Stuff เนี่ยนอกจากมันจะมีความสนุกสนานที่เพิ่มเติมเนี่ยเราจะเข้าใจบางอย่างที่หลายๆคนรู้สึกว่าตั้งคำถามหลังจากที่หนัง No Way Home จบไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบที่มีต่อ คาถาที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ร่ายเวทเอาไว้แล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าส่งผลวุ่นวายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวว่าอันนี้เป็นจุดขายของเขาเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มเติมฉากที่เป็นสไปเดอร์แมนสามคนมากยิ่งขึ้น เราเห็นในภาพเบื้องหลังหลังที่หลังจากที่หนังถ่ายจบไปแล้วครับว่าทั้งสามคนค่อนข้างจะมีฉากที่ได้แสดงด้วยกันพอสมควรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากก่อนที่จะสู้กันฉากสุดท้ายที่ Statue of Liberty นะครับ เขาบอกว่าฉากที่คุยกันก่อนที่ไอ้พวกนั้นจะมาเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วเขาก็จะเอาเอาเอาเหล่านั้นน่ะใส่เพิ่มเติมเข้าไปครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาบอกว่ามันจะมี post credit scene ตัวใหม่ใส่เข้ามาด้วยครับ post credit scene ของ Spider-Man No Way Home เป็น อ๋อเป็น Venom ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือหนังมันจบตรงที่ทุกคนลืม Peter Parker ไอ้ Peter Parker เข้าไปในร้านกาแฟซึ่ง เอ็ม เจ ทำงานอยู่แล้วคุยกับเนทอยู่ เอ็ม เจ กับเนทคุยเรื่องเรียนต่อกันโดยที่ไม่รู้จัก Peter Parker ไอ้ปีเตอร์เดินออกมาแล้วก็จบไป นอกจากนั้นก็จะมีฉากที่ อ๋อเอ็ดดี้บล็อกเวนอม แวบมาแล้วก็แวบกลับไป เท่านี้ถูกไหมฮะดังนั้นเขาบอกว่ามันจะมี post credit scene เพิ่มเข้ามาจริงเท็จอย่างไรรอพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาก็คือฉากที่เกี่ยวข้องกับตัวละครแมตต์เมอร์ด็อกครับ แมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกเดาเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหนังเข้าฉายครับว่าน่าจะปรากฏตัวมาโดยเฉพาะในฉากที่ Peter Parker โดนสอบสวนแล้วมันมีทนายโผล่มาแขนนี่แขนเสื้อแบบนี้ เนคไทสีดำเสื้อเชิ้ตสีขาวแมตต์เมอร์ด็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏไม่ใช่กลายเป็นไอ้เจ้าหน้าที่แคลรี่นะฮะเจ้าหน้าที่แคลรี่เจ้าหน้าที่แคลรี่เนี่ยปรากฏตัวมาใน No Way Home แล้วก็ใครได้ดูซีรีส์ Miss Marvel แกก็โผล่มาเหมือนกัน เขาบอกว่าแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยนอกจากฉากที่อยู่ในบ้าน แล้วก็จะมีการคุยกันกับอาร์ตเมย์แฮปปี้โฮแกนแล้วก็มีคุณ Peter Parker อยู่ที่มันรับอิฐปุ๊บอย่างเงี้ยฮะ เขาบอกว่าในฉากตัดต่อใหม่เนี่ย More Fun Stuff เนี่ยจะมีฉากของ Daredevil หรือว่า Matt Murdock เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฉาก น่าจะเป็นฉากที่อยู่ที่สถานีตำรวจเลยครับ เข้าใจว่าแกมาเจอ Peter Parker ที่นั่นเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เขาบอกเอาไว้ครับ ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์กันเอาไว้ว่า การปรากฏตัวในฉากเพิ่มเติมของแมตต์เมอร์ด็อกใน Spider-Man No Way Home ที่จะเข้าฉายในช่วงเวลานี้เนี่ย อาจจะเป็นการปรากฏตัวที่มีความเชื่อมโยงกับซีรีส์ She-Hulk อยู่ จริงเท็จอย่างไรอย่างที่บอกรอติดตามในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ หนังจะเข้าฉาย สิบห้า กันยายน สัปดาห์นี้เป็น Harry Potter ก่อน สัปดาห์หน้าถึงจะเป็น Spider-Man No Way Home More Fun Stuff รอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ